ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นในประเทศนี้ ต้องเสนอข่าวพี่เผ่าภูมิ โดยพี่เผ่าภูมิเนี่ยนะครับก็ได้แถลงนะในเรื่องของธนาคารไร้สาขาหรือ Virtual Bank ครับได้ปั้นการเงินยุคดิจิทัลสู่ฮับการเงินของอาเซียน โดยคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะเปิดเผยว่าความคืบหน้าในการจัดตั้ง Virtual Bank เนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ยได้ออกประกาศกระทรวงการคลังนะครับเรื่องของหลักเกณฑ์แล้วก็การขอรวมถึงการออกใบอนุญาต Virtual Bank ซึ่งเป็นธนาคารไร้สาขาครับผสานกับความเชี่ยวชาญ3ด้านได้แก่ธนาคารเทคโนโลยีและข้อมูลวิเคราะห์พฤติกรรม โดยทั้ง3ส่วนนี้จะเบรนเข้าหากันครับโดยส่งเสริมให้การเข้าถึงบริการทางการเงินเนี่ย เข้าสู่การเป็นหับของการเงินของอาเซียนครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยอลังการงานสร้างขึ้นเธอ โดย2ครับธนาคารไร้สาขาเนี่ยจะมุ่งเน้นบริการทางด้านการเงินครับให้แก่ผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำหรือ SME นะครับ2ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้รับบริการทางการเงินอย่างเพียงพอ3ก็คือกลุ่มที่เข้าไม่ถึงบริการทางด้านการเงินครับแล้วก็4กลุ่มที่เข้าไม่ถึงบริการของสินเชื่อและเป็นกลุ่มที่เป็นหนี้นอกระบบจำนวนมากซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะแก้ปัญหาได้มากทีเดียวครับ3ครับสมัยก่อนต้องบอกเลยว่าเขาจำกัดแค่3รายตอนนี้เนี่ยไม่จำกัดละเนื่องจากกระทรวงการคลังเนี่ยต้องการเปิดกว้างครับให้ผู้ที่มีศักยภาพแล้วก็ผ่านคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยตั้งเป้าไว้นะครับมีการพิจารณาเพื่อกระตุ้นอะไรเพื่อกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันมีโปรโมชั่นต่างๆครับแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อเสถียรภาพของระบบการเงินด้วย และหากคนที่สงสัยนะครับว่าธนาคารไร้สาขาเนี่ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยครับเนื่องจากจะถูกกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนเดิมครับเหมือนกับธนาคารพาณิชย์อื่นๆเลยที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของสถาบันคุ้มครองเงินฝากครับ โดยธนาคารไร้สาขาเนี่ยจะไม่ใช้ระบบเงินฝากระบบสินเชื่ออินเทอร์เน็ตแบงกิ้งร่วมกับสถาบันการเงินอื่นทั้งในและต่างประเทศครับ5ครับคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะร่วมกันพิจารณาคำขออนุญาตภายใน9เดือนครับซึ่งนับว่าเร็วนะนับตั้งแต่วันสิ้นสุดการยื่นคำขอครับจะต้องมีการจัดตั้งบริษัทมหาชนจำกัดแล้วก็เปิดบริการภายใน1ปีถือว่ารวดเร็ว6ครับและก็จะต้องตั้งสำนักงานใหญ่ในไทยนะแล้วก็จะต้องมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านครับในระยะแรกเนี่ยไม่น้อยกว่า 10,000 ล้านบาทครับและในระยะปกติเนี่ยสามารถที่จะเป็นบริษัทร่วมทุนได้นะครับนั่นก็คือสามารถไปร่วม joint venture ได้นะครับเพื่อประสานความเชี่ยวชาญเฉพาะได้ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ย1การแข่งขันก็จะดีขึ้นครับมันก็จะมีโปรโมชั่นมีความหลากหลายมากขึ้น2ก็จะเป็นการแก้ปัญหาครับคนที่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินกู้ต่างๆอันนี้ก็จะช่วยเหลือได้เยอะทีเดียวถือว่าเป็นการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างเป็นรูปธรรมครับ